ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีนี่ครับผมดอกไม้ไฟนะฮะอันนี้ครับผม ดอกไม้ไฟวันนี้ผมจะมา VS กับไข่ไก่นะผมนี่ครับผมจะเอาดอกไม้ไฟเนี่ยเรียงไว้เป็นแถวแล้วจะเอาไข่เนี่ยวางไว้ข้างบนนะผมเดี๋ยวเรามาดูนะผมว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินทรอนมาตอนนี้เราพร้อมไหมหมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมมา ดอกไม้ไฟนี่บอกเลยว่าติดยากนะผมแล้วตอนนี้คือมีลมพัดมาบอกเลยโคตรไอ้นี่เลย โอ้ร้อน อ่ะใกล้ๆเลย โหมีลมพัดไอ้นี่มากเลยฮะ โอเคตอนนี้ติดแล้วนะฮะพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมว่ามันจะลามแล้วก็จะไปติดอันอื่นแล้วสามารถทำอะไรไข่ได้หรือเปล่านะผมมากันเลย โอ้ พี่น้องครับ ดูนั่นสิครับผมอ่ะดูไข่แบบใกล้ๆเลยนะฮะ โอ้โห พี่น้องไข่สุกแล้วนะฮะ ดูครับผมโอ้ไข่แตกแล้ว โอเคตอนนี้ติดแล้วนะฮะพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมว่ามันจะลามแล้วก็จะไปติดอันอื่นแล้วสามารถทำอะไรไข่ได้หรือเปล่านะผมมากันเลย โอ้ พี่น้องครับ ดูนั่นสิครับผมอ่ะดูไข่แบบใกล้ๆเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โหพี่น้องไข่สุกแล้วนะฮะ ดูครับผมโอ้ไข่แตกแล้ว โอ้โห ลามไม่หมดเว้ย นี่ไง โอ้พี่น้องครับ ดูครับผม ไข่ถูก ไหม้เลยนะฮะ ไข่สุกหรือเปล่า มาดูหน่อยโอ้โหสุกแค่บางส่วนนะฮะ เผาต่อได้ไหม ไม่ได้ครับผมมีลมแบบว่าแรงมากเลย โอ้ไม่เผาแล้วโอเคจะประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ อ่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ